ไม่ไหวจกินมันจะไม่ไหวอะไรกินกินมันไม่ใช่แค่ไหวใจต้องกระสับงงแง่ทำไมก็ยังยิ้มยิ้มอยู่ไมตอนนี้หน้าบึ้ง เมื่อกี้เอาผักมาปิดๆไว้หรืออะไรฮะทไมพูดเหมือนกัครเป็นเด็กแล้วมาทำเป็นหน้าซีเรียสใช่จะอ้วกกินให้หมดอีกชิ้นเดียวกินให้หมด ที่อยากเห็นเหมือนกันว่าจะอ้วกนะกินให้ดูดิเราทางานกันเหนื่ยนอยขนาดไหนกว่าจะได้มามากี่รอบกี่รอบจะต้องมีปัญหาตรงนี้ตลอดอยอมรับไหมบางรอบก็กินหมดยังก็ไม่ชื่นชมกันเลยไม่ใช่เรื่องต้องมาชื่นชมเลยเด<ร>ือนร้นมาก นิชาหลอกลวงบอกว่าเหมาหรวมมากโอเคโทษทียินปิดนิชาหลอกลวงอะไรฮะไม่ยินรับผิดชอบของเธอต้งมันเยอะๆอ,อกโอ้ ไใช่เรื่องั้นเนี่ยเขาก็เอามาให้อย่างดีอยู่แล้วสงสารไหมสงสารบัวมันไหมแปลว่วเริจับโอ้ไม่ได้ไม่ได้คิดแบบนี้ไม่ได้กินให้หมดถ้ามียมันไม่ต้องมามท่ามันจะก,กินเราเหมือนกันไม่ต้องมาท่าเราก็คงเป็นอาหารอยู่บนจานของยัเพนกินให้หมด ไปรับพามากินออแล้วมากินทิน้งกินฟางไม่ได้นี่ข้าวขน้อยขนาดน้ไม่ไหวเลยกะไรนะมันจะไม่ไหวอะไรวันนี้ก็ออกกำลังกายเยอะก็กินเข้าไป ตายเนาะบ่อยมันจะไม่ไหวอะไรกินกินมันไม่ใช่ไม่ไหวใจต้องงงไงไม่ใช่ใจท้องไม่ไม่ไม่กินอยากเห็นมันคนกินชิ้นหนึ่งแล้วมันตายเหรอตายร้านเลยเบิร์ดเออเดี๋ยวพี่เออพี่จะไปชอบเวนอ่ะกิน กเ,รรเก่งมากโอเคชักตายไหมชักตายไหมแม่บอกเลยครับจะอู้โอเคเก่งมาก